สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกัน แต่ก่อนไปรับฟังขอโฆษณาหน่อยเนาะ มีเงินกินข้าวแล้ว ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆคนไหน อยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่น ผมขอแนะนำ Doggypm เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูได้เพลินๆแบบไม่เสียอารมณ์ และพิเศษสุดๆ จ่ายเพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาท ก็ได้ ยูทูบพรีเมี่ยม ตลอดชีพกันเลยทีเดียว โปรโมชั่นนี้ไม่มีเยอะเด้อ แค่เพียง สิบ ท่านต่อวันเท่านั้น หรือหากเพื่อนๆต้องการหา เอ ไอ ช่วยคิดงาน ทางร้านเองเนี่ยก็มี ChatGPT เอ ไอ อัจฉริยะที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น มาพร้อมคู่มือการใช้งาน และมีแอดมินคอยดูแลให้คำแนะนำหลังบ้าน นอกจากนั้นก็ยังมีบริการ Netflix Disney Plus iQIYI และอีกกว่า หกสิบ แอป พร้อมให้บริการ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ at doggypm หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย และก็อย่าลืมบอกทางร้านด้วยว่าช่อง NZK Army แนะนำมาด้วยนะ ทางร้านจะให้บริการดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจก็ลองไปสมัครกันดูเนาะ เออ เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าครับผม วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงประเด็นเด็ดๆจากฝีมือการจัดการจากกองทัพไทยของเราเองนะ ผมก็เริ่มสงสัยแล้วแหละว่ามีนักการเมืองไว้ทำไมนะ ไม่ยอมจัดการให้มันดีกว่านี้นะ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลโทกำชัยวงศรีนะครับ เจ้ากรมข่าวทหารบก ได้เป็นประธานเปิดการบรรยายสรุปสถานการณ์ประจำไตรมาสที่ไม่ได้มีแค่เรื่องชายแดนใต้เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาที่อาจทำให้พวกเขมรหรือคนไทยบางกลุ่มต้องตื่นตัวไม่มากก็น้อยไปตามๆกันนะครับผม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก สามสิบ ประเทศนะครับ มารับฟังกันถึงสถานที่ประชุม และอีก สิบเจ็ด ประเทศนะครับ ที่นั่งดูผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ แบบสดๆร้อนๆกันกว่า ห้าสิบ คนนะครับ ทั้งจากกระทรวงต่างประเทศ กอรมน สอบต กรมข่าวทหาร แล้วก็กรมชายแดนทหารมาร่วมวงคบคันกันเลยทีเดียวนะ โอ้เยอะไปไหนเนี่ย โดยในครั้งนี้กองทัพบกไทยเขาจัดหนักจัดเต็ม เพื่อบอกเล่าข้อเท็จจริงของพัฒนาการในพื้นที่และความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังมีความซับซ้อนแล้วก็ต้องระวังกันอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน และแน่นอนนะครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยที่หลายคนจับตามองนะครับ กรมข่าวทหารบกก็อธิบายแบบหมดเปลือกให้ผู้ช่วยทูตทุกคนได้เข้าใจเหตุการณ์และจุดยืนของไทยที่ยังคงเดินหน้าความพยายามแก้ไขปัญหาอย่างสันติโดยกลไกทวิภาคีระหว่างประเทศ พูดให้ฟังง่ายๆนะครับ คือไม่ใช่แค่การรบกันอย่างเดียว แต่ยังใช้การทูตเชิงรุกนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจและก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไปด้วยในตัว และสำหรับใครที่สงสัยว่าฝั่งเขมรจะทำยังไงครับก็ต้องบอกว่า ไทยเขาเนี่ยก็มีหลักฐานแน่น ปักหมุดชัดเจนพร้อมโชว์ภาพดาวเทียมและก็เอกสารสนธิสัญญาแบบจัดหนักจัดเต็มเบิ่มเบิ่มคือลือกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่า ใครพยายามมาโต้แย้งเนี่ยก็คงต้องคิดให้หนักกว่านี้นะฮะเออเอาเป็นว่าครั้งนี้นะครับกองทัพไทยนะครับ จัดการทุกอย่างอย่างครบสูตรทั้งอธิบายทั้งเจรจาพร้อมให้โลกได้เห็นความจริงแบบชัดเจน และถ้าใครยังสงสัยเนี่ยก็ <laughs> ไปถามเขมรเอาเองแล้วกันคราวนี้เออ หลักฐานขนาดทนโทษขนาดนี้เฮ้ยหมั่นไส้ นี่แหละครับก็เป็นวิธีการที่กองทัพบกไทยใช้ในการปกป้องประเทศชาตินะครับโดยความเด็ดขาดแล้วก็สันติพร้อมรักษาภาพลักษณ์ที่ดีในเวทีโลกเนื้อหาข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงอีกต่อไปนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่นะครับผมเอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวอาเซียนกันดูดีกว่านะครับหลังจากเห็นไทยใช้หลักฐานที่อัดแน่นไปกันขนาดนี้แล้วเนี่ย จะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับผม ในเมื่อรัฐบาลเลือกที่จะนิ่งเฉยไม่จัดการเรื่องชี้แจงอะไร ทหารจึงต้องทำหน้าที่แทน พวกคุณมีรัฐบาลไว้ทำไรเนี่ยกูก็ไม่รู้ แม่งเสือกไปขอบคุณเขมรที่ช่วยกบ ไอ้คูนั่นน่ะที่มันขุดไว้น่ะเออ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม รู้สึกแปลกใจมากที่ต้องให้กองทัพออกมาทำหน้าที่แทนรัฐบาลทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่ภารกิจโดยตรงของทหาร ฉันตั้งชื่อให้รัฐบาลของไทยว่าคุณหนูฝึกงานก็คงไม่ผิดนักใช่ไหมเพราะถ้าบริหารประเทศได้ดีจริงทำไมถึงปล่อยให้เรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ยเงียบไปเฉยๆจนกองทัพต้องลงมือเอง ความคิดเห็นต่อมากันครับผม ทุกครั้งใกล้เลือกตั้งกัมพูชามักจะก่อกวนตามแนวชายแดนไทยเพื่อปลุกกระแสรักชาติและโกยคะแนนเสียงให้พรรคของตนเอง แถมยังเอาพื้นที่ใกล้เขตแดนไทยเนี่ยไปสร้างบ่อนคาสิโนตึกคอลเซ็นเตอร์แหล่งสแกม ตึกหลอกลวงออนไลน์แล้วก็ ฟอกเงินโดยใช้ไฟฟ้าจากไทยอินเทอร์เน็ตจากไทยเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจสีเทา จนตอนนี้ จี ดี พี ของกัมพูชากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากสิ่งเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม เห็นแล้วเจ็บปวดแทนเพราะไทยเป็นประเทศใหญ่มีศักดิ์ศรีและประวัติศาสตร์ยาวนานไม่ควรถูกเอาเปรียบแบบนี้ กองทัพไทยต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองให้ชัดเจน คิดเห็นต่อไปกันนะครับผมไปลองฟังกันดูครับ เรื่องนี้เนี่ยน่ากังวลจริงๆเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นแถลงการณ์ทางการทูตจากกระทรวงต่างประเทศของไทยเลย ต่างชาติเลยได้ยินแต่คำพูดของฮุนเซนฝ่ายเดียว ถ้าปล่อยไว้แบบนี้นานาชาติอาจเข้าใจผิดได้ เพราะข่าวและข้อมูลจากฝั่งเดียวมักมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของโลก ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ผมเป็นคนเวียดนามแต่ติดตามข่าวเรื่องข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชามาตลอดรู้สึกประทับใจที่กองทัพไทยออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนด้วยหลักฐานและเอกสารที่มีน้ำหนัก เพราะบางครั้งรัฐบาลพลเรือนอาจมีข้อจำกัดทางการเมือง ในเวียดนามเราเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันในประเด็นทะเลจีนใต้ เลยเข้าใจดีว่าเรื่องอธิปไตยและมรดกทางวัฒนธรรมมันสำคัญขนาดไหน ผมไม่สามารถแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมืองภายในของไทยได้โดยตรงแต่หวังว่าคนไทยจะได้ผู้นำที่กล้าปกป้องประเทศและทำเพื่อประโยชน์ให้คนทั้งชาติกูก็อยากมีอยู่ละนายกผู้นำดีๆนะนะโอ้ยแต่มันสลอมาเอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม สยามคือขโมยที่บุกรุกแผ่นดินของเขมรสยามจอมขโมยกลัวศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมากโดยเฉพาะ เพราะเคยอับอายและพ่ายแพ้ตามกฎหมายมาแล้วจากการลุกลานกัมพูชาอย่างไม่ถูกต้อง มึงเอาจรวดยิงกูก่อนเนี่ยนะว่ากูลุกลานมึงก่อนมึงบ้าปะเนี่ยไอ้ห่าสมัยนั้นพ่อมึงอย่างฝรั่งเศสอ่ะมันมีอำนาจอยู่ยุคเนี้ยมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นแล้วฝรั่งเศสแค่เรื่องของมันเองอ่ะเอาตัวไม่รอดเลย ความคิดเห็นต่อมากันครับผมเห็นข่าวเรื่องนี้แล้วรู้สึกดีใจกับไทยเพราะกองทัพไทยเนี่ยกล้าที่จะออกมาชี้แจงกับต่างประเทศเอง เรื่องนี้สำคัญมากถ้าเรื่องเกี่ยวกับดินแดนและมรดกชาติต้องรีบชี้แจงให้ชัดเจนโดยเร็วไม่ใช่รอให้ฝ่ายอื่นพูดฝ่ายเดียว ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม อยากให้ไทยสื่อสารจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนในเวทีนานาชาติมากกว่านี้ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ พวกสยามพวกนี้มันกลืนกินเขมรจากภายในมานานกว่าห้าร้อยปี พวกมันขโมยแผ่นดินกวาดต้อนประชากรและบิดเบือนประวัติศาสตร์ สมัยนี้ชาวโลกกำลังมองเขมรและให้ความสนใจพวกมันจะทำอะไรตามอำเภอใจแบบแต่ก่อนไม่ได้อีกแล้วตอนนี้เขมรกำลังลอกหน้ากากพวกมันออกให้โลกรู้ ว่าพวกมันเนี่ยคือขโมยบนเวทีนานาชาติมาแสน หลักฐานกูชัดเจนขนาดนี้เนี่ยมึงก็หน้าด้านหน้าด้านเนาะโอ้ยบักฮามึงเนี่ย สัตว์แขวแมงดอกสังวะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ลองฟังกันดูครับ กองทัพไทยต้องเป็นฝ่ายส่งหนังสือชี้แจงเอง ทั้งที่ควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแท้ๆ แต่กลับเงียบสนิท แถมยังขอบคุณเขมรที่ถมคุเลตด้วยรอยยิ้มอีก กูเหลือจะเชื่อ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันดูครับ ในเมื่อไทยมีโอกาสปิดด่านบางจุดแล้ว ก็ขอให้เร่งจัดการกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ด้วยนะครับ พวกนี้ทำให้ทั้งไทย อินโด และอีกหลายประเทศในอาเซียนเดือดร้อนมานาน คอมเมนต์ถัดมากันครับ ลองฟังกันดูครับ ลุกเร็วและชัดเจน ต้องประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า เรายืนหยัดไม่ยอมใคร อย่างที่โบราณเขาว่าน้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง เรื่องแบบนี้ต้องตอบโต้ด้วยความเด็ดขาด เม้นถัดมากันครับผม ลองฟังกันดูครับ เรื่องนี้ควรให้ทหารจัดการทั้งหมด ไม่ควรปล่อยให้ฝ่ายการเมืองเข้ามายุ่งวุ่นวาย พบเห็นว่าการที่นักการเมืองมาขอบคุณเขมรบ่อยๆ ทำให้ประชาชนในไทยเนี่ยรู้สึกรำคาญและก็ไม่พอใจมาก ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันดูครับ รู้สึกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรดูวิธีการทำงานของกองทัพเป็นตัวอย่าง กองทัพทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ รัฐบาลก็ควรทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือนที่ได้รับซึ่งมาจากภาษีประชาชน ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องกล้าลาออก ไม่ใช่เป็นภาระหรือตัวถ่วงของประเทศ ในหัวมันคงบอกว่าออกแล้วกูเอาอะไรแดกอะ <laughs> ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับ กองทัพไทยเชิญทูตทหารมาแสดงจุดยืน แต่กระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลกลับเงียบกริบ รู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้ค่อนข้างอ่อนแอและทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม คนเลวชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมและโกหกสารพัด เรื่องอะไรก็ทำลงไปได้หมดโดยไม่รู้สึกละอาย ไม่ละอายคนอื่นก็ควรละอายใจตัวเองบ้าง อ๋อ ลืมไปว่าคนที่เต็มไปด้วยคำหลอกลวง มักจะไม่รู้จักคำว่าอายหรอก ไอ้ที่มันพูดมาทั้งหมดน่ะ ผมรู้สึกว่ามันเข้าตัวมันเองหมดเลยเว้ย <laughs> มันช่างกล้าพูดไปได้เนาะ มันคงหลงตัวเองไปแล้วล่ะตอนเนี้ย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ลองฟังกันดูครับ ควรเรียกทูตกัมพูชาเข้ามารับหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ เชิญทูตของมันมารับฟังข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของกระทรวงการต่างประเทศ ถ้าใครพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ช่วยกระซิบให้เขาเร่งทำหน้าที่ด้วย เรื่องแบบนี้ต้องจริงจังเพื่อปกป้องผลประโยชน์ชาติ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ตบหน้ารัฐบาลอย่างแท้ ความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ในมือของกองทัพ ไม่ใช่นักการเมือง คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ฟังกันดูครับ ในขณะที่ปกป้องประเทศชาติ กองทัพไทยยังทำหน้าที่สำคัญในการสื่อสารกับเพื่อนนานาชาติ เพื่อชี้แจงความจริง คิดเห็นต่อมากันครับผม เมื่อไหร่ กระทรวงต่างประเทศของไทยจะเชิญทูตกัมพูชาเข้าพบบ้าง กัมพูชาเรียกทูตไทยตั้งแต่วันแรก ไทยควรเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบ ไปที่คอมเมนต์ต่อไป ดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยชุดปัจจุบันกำลังกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศตัวเอง เป็นถัดไปกันครับ พูดแต่เรื่องศาลโลกซ้ำๆเสียเวลาและวุ่นวาย คุยกับเขมรพวกคุณเสียเวลาเปล่า และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ลองฟังกันดูครับ ดีมากเลยที่ฝ่ายไทยเลือกจะอธิบายข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการ แทนที่จะนิ่งเฉยหรือละเลย ท้ายที่สุดการที่ประเทศอื่นๆจะเข้าใจหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้วิจารณญาณอย่างยุติธรรมในการพิจารณาข้อเท็จจริงหรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะเรียกได้ว่า <laughs> ต่างเข้ามาชื่นชมจริงๆนะกับ การจัดการของกองทัพไทยนะครับกองทัพบกไทยที่ มีการเรียก ทูตทหารจากหลายประเทศเข้ามาตรวจสอบเลยว่าเฮ้ยเนี่ยตรงนี้นะมันเป็นของไทย ไม่ใช่ของเขมร มันมีการเออมันมี อะไรอะเขมรมันแชร์ว่าใน Google เนาะ ว่าไอ้ตรงปราสาทตาเมือนธมอ่ะมันเป็นพื้นที่ของเขมร ซึ่งในอันนั้นมันลึกเข้ามาในดินแดนไทยจริงเว้ยแต่ <laughs> ไม่มีใครในโลกเขาเอาแบบนั้นทำกันนะเฮ้ย <laughs> ไอ้ Google Earth อ่ะ ไม่ค่อยแม่นยำพูดตามตรงไม่ค่อยแม่นยำถ้าเอาจริงมันของอะไรนะที่มันเป็นแมปอะที่ใช้ในโปเกมอนโก อันนั้นอะแม่นยำจริงแม่งตรวจสอบแบบเรียลไทม์จริงๆไม่ใช่ Google Earth แม้ Google Earth จะยิ่งใหญ่แต่แม่งข้อมูลผิดพลาดเยอะมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ <laughs> แต่เขมรมันเอามาอ้างเว้ยแล้วมันก็มีคนประเทศอื่น <laughs> เห็นด้วยด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยนี่มันเป็นที่ไทย สงสัยเออก็เข้าใจละคนส่วนใหญ่เขาใช้ Google กันเนาะก็เลย รู้สึกว่า Google น่าจะถูกต้องกว่าอารมณ์ประมาณนี้แต่เฮ้ย ไทยก็มีดาวเทียมเขาเอาหลักฐานมายืนยันตรงนั้นตรงนี้นี่นี่สนธิสัญญามีตรงนั้นตรงนี้ อธิบายอย่างชัดเจน มึงอย่าโต้เถียงกับเรื่องมึงอะเอออย่าไปศาลโลกก็ไปคนเดียวไปเรื่องมึงอะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้กันครับเอาไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ